คุณลูกค้าค่ะสวัสดีค่ะ คุณลูกค้าวันนี้จอมวนเวียนแวะเวียนพาคุณลูกค้าเข้ามาดูที่ดินแปลงบ้านสวนคลองสิบสี่รังสิตนครนายกอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณลูกค้าค่ะตอนนี้จอมพาคุณลูกค้าเข้ามาดูแปลงบ้านสวนคลองสิบสี่รังสิตนครนายกโซนแปลงใหญ่ของเราค่ะคุณลูกค้า พิกัดที่จอมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือว่าเป็นที่ดินโซนแปลงใหญ่ของเราจอมยืนอยู่หน้าแปลง B ห้า ค่ะคุณลูกค้าค่ะแปลง B ห้า แปลงนี้มีขนาด สี่ร้อยแปดสิบห้าจุดสอง ตารางวาค่ะคุณลูกค้าค่ะแล้วก็ ถัดติดติดกันเลยค่ะคุณลูกค้าอีกแปลงหนึ่งก็คือเป็นแปลง B เจ็ด ก็ขนาดเท่ากันคือ สี่ร้อยแปดสิบห้าจุดสอง ตารางวา ทั้งแปลง B ห้า และแปลง B เจ็ด นี้นะตอนนี้เราเสนอขายอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทต่อตารางวาค่ะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวจอมให้คุณลูกค้าดูความโดดเด่นของแปลง B ห้า ค่ะคุณลูกค้าค่ะแปลง B ห้า มีความงามมีความโดดเด่นมากเนื่องจากว่าหน้าแปลงที่ดินค่ะคุณลูกค้าค่ะหน้าแปลงที่ดินตรงนี้เป็นทางสาธารณะซึ่งมีความกว้างถึง สิบสอง เมตรแล้วก็อยู่ตรงข้ามวงเวียน ยี่สิบสอง ไร่ของเราค่ะคุณลูกค้าค่ะวงเวียน ยี่สิบสอง ไร่ตรงนี้ต้องเป็นพื้นที่สีเขียวเป็นปอดของโครงการค่ะคุณลูกค้าค่ะเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าท่านไหนที่เป็นเจ้าของจับจองแปลง B ห้า นี้ต้องเรียกว่าโชคสองชั้นนอกจากว่าจะได้แปลงที่มีความสวยแล้วถนนหน้าแปลงเป็นทางสาธารณะแล้วก็ด้านหลังก็เป็นทางสาธารณะแปลงนี้ยังอยู่ตรงข้ามวงเวียนยี่สิบสองไร่ซึ่งเป็นปอดของโครงการค่ะคุณลูกค้าค่ะแปลง D ห้า มีความโดดเด่นมากค่ะ จะให้คุณลูกค้าดูรอบๆค่ะคุณลูกค้าค่ะอันนี้คือเอ่อรอบๆของแปลง B ห้า ตอนนี้เราพิเศษให้คุณลูกค้าด้วยการที่ ปลูกไม้มีมูลค่าเป็นไม้มงคลแถมให้คุณลูกค้าอีก รอบๆแปลงเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะอันนี้คือแปลง B ห้า ค่ะคุณลูกค้าแล้วก็ถัดเลยไปนิดนึงค่ะคุณลูกค้าค่ะก็จะเป็นแปลง B เจ็ด เนี่ยค่ะแปลง B เจ็ด ก็อยู่ติดกับกับแปลง B ห้า ค่ะลักษณะของแปลง B เจ็ด ก็เช่นกันค่ะคุณลูกค้าค่ะมีขนาดเท่ากันคือ สี่ร้อยแปดสิบห้าจุดสอง ตารางวานะคะอยู่ต่อจากแปลง B ห้า เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะแล้วก็ถนนหน้าแปลงก็แบบนี้ค่ะคุณลูกค้ากว้างๆเหมือนกันเป็นทางสาธารณะเหมือนกันแล้วก็อยู่ตรงข้ามสวนวงเวียนยี่สิบสองไร่ของเราเหมือนกันค่ะคุณลูกค้าค่ะเพราะฉะนั้นทั้งแปลง B ห้า B เจ็ด นะคะคุณลูกค้ามีความโดดเด่นมีความงามเหมือนกันตอนนี้เราเสนอขาย เจ็ดพัน บาทต่อตารางวาคุณลูกค้าสามารถสดได้ผ่อนได้เหมือนกันค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าจะซื้อคู่กันหรือว่าซื้อแปลงเดียวได้เลยค่ะคุณลูกค้าเนาะเพราะช่วงนี้ต้องถือว่าทั้งแปลง B ห้า แปลง B เจ็ด เนี่ยคือเราแถมไม้มงคลไม้มีมูลค่าทั้งสองแปลงค่ะคุณลูกค้าขานะคะพิกัดบ้านสวนคลองสี่รังสิตนครนายกช่วงกมที่สามสิบห้าฝั่งขาออกค่ะคุณลูกค้าค่ะที่ดินบ้านสวนคลองสิบสี่รังสิตนครนายกอยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลศูนย์พระเทพองครักษ์ค่ะคุณลูกค้าที่ดินพิกัดคลองสิบสี่รังสิตนครนายกของเราอยู่ในช่วงรัศมีการก่อสร้างทางด่วนสายใหม่ซึ่งเป็นเป็นซึ่งเป็นทางสายใหม่ที่มาจากเส้นรามอินทราเข้านครนายกเข้าสระบุรีค่ะคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าท่านไหนที่จับจองเป็นเจ้าของที่ดินบ้านสวนของสิบสี่ต้องเรียกว่าโชคสองชั้นนะคุณลูกค้าเนาะ แปลง B ห้า แปลง B เจ็ด บ้านสวนของสิบสี่รังสิตนครนายก คุณลูกค้าสามารถนัดหมายเข้าดูแปลงที่ดินณจอมมาสบายใจ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า นัดเข้ามาค่ะคุณลูกค้าที่รักค่ะ